ทุกคนครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเนี่ยเปิดใจให้กับเจ้าไมโครโฟนตัวเนี้ย คือในฐานะที่ผมเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นช่างวิดีโอเนี่ย พูดตามตรงนะ ผมซีเรียสกับเรื่องเสียงมากนะครับ และไม่เคยคิดว่าไอตัวไมโครโฟนราคา 90 กว่าบาทเนี่ย มันจะทำเสียงได้ มันจะบันทึกเสียงได้จริงๆ ผมคิดว่า เอ้ย มันน่าจะใช้สัก 2-3 ทีแล้วก็พัง อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือแม้แต่น่าจะเป็นแบบใช้ไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือไม่ก็ตกทีเดียวพังอะไรเงี้ย หรือว่าแม้แต่สัญญาณบันทึกแล้วขาดขาดหายหายอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยโตมากับสายอุปกรณ์ ผมเล่นโซนี่ ผมเล่น Sennheiser G2 G3 ผมเล่นพวกกล้อง Blackmagic ที่เป็นอุปกรณ์ถ่ายหนังนะครับ อุปกรณ์ถ่ายหนัง ผมไม่เคยคิดว่าไอตัวเนี้ย ไอตัวไมโครโฟนแบบเนี้ย มันจะให้เสียงขนาดนี้ นี่คือมันพลิกวงการวิดีโอมากๆนะครับ ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้อาถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่ผมใช้นะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ ๆ ผมให้ดู ถ้าเทียบกับไอตัวไมโครโฟน wireless ใหญ่ ๆ แบบเนี้ย กับอีไมโครโฟนแบบเนี้ย ไอ้เล็กๆ ราคา ถามว่ามันต่างกันไหม คุณภาพมันต่างกันไหม เอาเป็น my opinion ในความคิดผมนะ คือตัวเนี้ยมันยิ่งกว่า มันดีกว่าราคาของมัน มันก้าวข้ามราคา100แต่ได้เสียงเท่าไมโครโฟนตัวละ 3,000 กว่าบาท ผมมีไมโครโฟน wireless ที่ 3,000 ที่ 20,000 มันมีหลายตัวที่ผมเคยใช้นะ เสียงตัวเนี้ยผมบอกเลยเท่าตัว 3,000 กว่า เท่าตัว 3,000 กว่าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้เทียบไอ้ที่แบบพวก Sennheiser G2 G3 หลายหลายคนไม่รู้จักแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นสายช่างภาพวิดีโอก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังกัน ถ้าเทียบกับพวกนั้น ไอ้นี้ถือว่าเทียบแล้วติดไหม ไม่ อาจจะเทียบไม่ติด ความใสของเสียง หรือว่าการตัดเสียงรบกวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ผมบอกเลยว่ามันเทียบกับ 30,000 กับ100อ่ะ มันก็ต้องให้โอกาสตัวนี้มันโตหน่อย ให้โอกาสตัวนี้มันแบบพิสูจน์ตัวเองหน่อย ซึ่งผมว่ามันไม่ควรเทียบนะครับ ไอ้พวกนู้นอ่ะ มันใช้ยากนะครับ ใช้ยากประกอบยากใส่มือถือก็ไม่ได้ แต่เนี้ยเสียบมือถือ แล้วจบเลยแล้วได้เสียงเลย โอ้โห คือไม่กากเลยนะครับ ไม่กาก บอกเลยว่าไม่กากครับผม